มื้อเช้าวันนี้ของท่านรับประทานอะไรกันครับ ผมกับเพื่อนๆ บางครั้งก็กินข้าวจี่ ข้าวอาบน้ำ หรือผักจิ้มน้ำพริกกะเหรี่ยง ปัญหาทุพโภชนาการในประเทศไทย เป็นปัญหาใหญ่ที่กระทบต่อพัฒนาการของเด็กมาก โดยเฉพาะเด็กในวัยก่อนเรียน กว่า สิบ ปีที่มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย ได้จัดทำโครงการมื้อเช้าเพื่อน้องท้องอิ่ม ร่วมกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียนและชุมชน จัดเตรียมมื้อเช้าครบหมู่ พร้อมนมกล่องให้เด็กยากไร้ทุกเช้าก่อนเรียน ด้วยการบริจาคช่วยเหลือจากท่าน เพียง ยี่สิบ บาท ต่อวันต่อมื้อ มูลนิธิจะจัดสรรเพื่อไปจัดเตรียมอาหาร พร้อมบูรณาการอบรม เสริมความรู้ด้านโภชนาการ และการดูแลเด็กให้แก่ผู้ปกครอง คุณครู ผู้นำชุมชน โดยผู้เชี่ยวชาญด้านพัฒนาการเด็กเล็ก นอกจากนี้เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในการดำเนินงาน และท้ายสุดนั้นชุมชนสามารถดูแลโครงการเองได้ การสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมเป็นเรื่องสำคัญที่สุด ผู้ปกครองแบ่งปันวัตถุดิบทำอาหาร ศูนย์เด็กช่วยกันสร้างแปลงผัก ชาวบ้านอาสามาช่วยทำกับข้าว ช่วยกันลงขันกองทุนมื้อเช้ามื้ออิ่ม หน่วยงานท้องถิ่นรับโครงการไปดูแล เมื่อชุมชนดูแลโครงการได้ มูลนิธิก็จะขยับขยายเพื่อไปช่วยเหลือชุมชนอื่นต่อไปครับ ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นได้เพราะความช่วยเหลือจากท่าน เพียง ยี่สิบ บาทต่อวันต่อมื้อเท่านั้นครับ World Vision มูลนิธิศุภนิมิตแห่งประเทศไทย World Vision Foundation of Thailand.